พร้อมไปเดินโลตัสแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวแต่งหน้าไปเดินโลตัสนะคะ เดี๋ยวจะไป ลงทะเบียนซิมของทรูค่ะ เพราะว่าซื้อซิมมาใหม่แล้วก็ พอดีซิมเทพที่ซื้อไว้ มัน หมดอายุแล้ว เลยต้องไปลงซื้อซิมใหม่แล้วลงไปลงทะเบียนซิมเทพนี่คือ เป็นซิม รายปีอะค่ะ ซื้อมา 1,300 ซื้อจาก Shopee ซื้อมา 1,300 ก็จะใช้อินเทอร์เน็ต อันนี้มันจะมีหลายโปรให้เลือกแหละ ตอนนี้ซื้อมา 60 GB เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน ต่อเดือน ใช้ฟรี 1 ปี 60 GB นะคะ ใช้ฟรี 1 ปีแล้วก็โทรหา ทุกเบอร์ทุกเครือข่าย ฟรี ไม่คิดตังค์เพิ่ม รู้สึกว่าจะ แต่มัน 15 ทีมันตัดอะ แล้วจะเรารวมๆแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ รองพื้น รองพื้นผสมไว้แล้ว ผสมไว้แล้วเพราะว่าขี้เกียจผสมทุกวัน ก็จะผสมทีนึงก็ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ ชอบนิ้วเกลี่ยมาความเร็วกว่าไวกว่า แล้วก็ใช้ตัว พับกดเอา ให้มันเรียบให้มันเนียน ค่ะแป๊บเดียวเนียนเลยเห็นไหมนะ เครื่องสำอางดีก็มีชัยกว่าครึ่ง นะคะ กดกดกดนะคะ อย่ารูด หู หูเราก็ไม่ต้องทาหรอกค่ะ เอาที่มันติดกับพับนี่แหละค่ะ ที่มันติดกับพับนี่แหละค่ะ กดกด คอนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินโลตัสหน้าเมืองตัวเนี้ยใกล้บ้าน ก็จะไปลงทะเบียนซิมแล้วก็กลับเพราะว่าไม่อยากอยู่นาน เพราะว่าตอนนี้โควิดก็เริ่มระบาดอีกแล้วเนาะ แล้วก็ จะไปที่ชุมนุมเยอะๆก็ไม่ดีเลยจะไปตอนช่วงห้างเปิด น่าจะประมาณ 10 โมงแล้วก็ ไปแล้วก็จะรีบกลับ ตรงนี้จะเป็นรอยสิวนะคะ ก็ให้ลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เราต้องสวยใช่ไหมคะเผื่อได้เด็กทรูอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดีๆนะ พนักงานทรูก็หน้าตาดีนะคะ ต้องจิกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอสีมันก็จะ ปกปิดไปได้ระดับหนึ่งเดี๋ยวเราลงแป้งอีกเนาะ เสร็จแล้วก็ วันนี้ออกข้างนอกเนาะวันนี้มาที่สีแดงเดี๋ยว ใช้นี่ทาแก้มนะคะใช้ลิปสติกนะคะทาแก้มดู ทาเลยนะตรงโหนกนะคะ ใช้ลิปสติกสีจะทนกว่านะเพราะมันเป็นเนื้อครีม จะทำให้เราเป็นสีชมพู แก้มเราจะออกแดงๆเรื่อยๆ ค่ะ นะ จะได้เรื่อยแล้ว เหมือนเราทารูดแก้ม แล้วก็มาลงไฮไลท์ก่อน เรา shading ก่อนก็ได้เนาะ shading ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเข้มนะคะมันจะเป็นสีอ่อน มันก็จะคือเราก็ต้องลงซ้ำๆหน่อย ก็เหมาะคนที่แต่งหน้าใหม่ ฝึกแต่งหน้าได้นะครับว่า สีมันอ่อน มันจะลงง่ายมันจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ คือเราลงเยอะมันก็ดูไม่เยอะ ใช้มือได้นะคะ ใช้นิ้วได้นะคะนิ้วก็รูดไปเลยนะทาให้หมดเลย แม่ค้าดั้งโด่งแล้วต่อไปก็มาถึงการขั้นตอนลงไฮไลท์นะคะ ลงไฮไลท์จะมีไฮไลท์ครีมกับไฮไลท์ผงไฮไลท์ที่เป็นเนื้อแป้ง จะชอบลงไฮไลท์ครีมมากกว่าเพราะว่ามัน สะดวกกว่า เวลาลงคือมัน ติดทนกว่าแล้วก็การเกลี่ยมันจะง่ายกว่าจริงๆอ่ะแต่คือมันบางทีอาจจะดูหนา เนี่ยอย่างเราทาหนาไปคือ แค่เราใช้พับกดกดกดคือเดี๋ยวความบางก็จะบางเรื่อยๆก็ถึงแบบถึงว่าไม่อยากให้ใช้พับ กดรองพื้นไม่ให้ใช้พับเกลี่ยรองพื้นให้ใช้นิ้วเกลี่ยรองพื้นเพราะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไปอยู่กับพับหมด ตรงนี้ก็เป็นบุ๋มไปนะคะก็ต้องทาแล้วก็ตรงนี้เป็นริ้วรอย ทาไปเลยค่ะริ้วรอยแล้วก็ สันจมูก ร่องน้ำหมากนะคะ ตรงนี้ กลางจมูกนิดนึง จนตัดเผื่อได้เด็ก ไปอ่อยหนุ่มทรูกันนะคะ แต่งหน้าไปอ่อยหนุ่มทรูกันเนี้ย แต่งหน้าไปเดินโลตัสนะแล้วก็อาจจะเจอซื้อของนิดหน่อยก็จะกลับซื้อของกินนิดหน่อยก็จะกลับก็คงไม่อยู่นานหรอกว่าช่วงนี้โรคโควิดมันมาอีกแล้วอ่ะมัน ก็ไม่อยากเสี่ยงแต่นี่ทำประกันไปแล้วนะคะทำที่เซเว่นนะตอนนั้นที่700กว่าบาทก็ถ้าเป็นปุ๊บก็ได้100,000ใช้พับเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ลงไปเลยหนักๆลงไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอไม่ต้องกลัวนะคะแต่ใหม่ๆเราอาจจะเขินนิดนึงก็ไม่ต้องลงหนักได้ลงเบาๆแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าลงหนักแล้วก็ใช้พับกด แบบนี้ก็ได้นะใช้ตัวแบบนี้ก็ได้นะ แต่นี้มันถูกอ่ะมัน รู้สึกอันละ50 บาทหรือ20 บาทผมไม่รู้จะไม่ได้ซื้อใน Shopee แต่อันนี้ของเข้ามา100 กว่าบาท110 บาท100ต้นๆนี่แหละจำไม่ได้ เห็นไหมคะ ผ่องแล้ว shading มันก็จะไม่โอเคละ เช็ดก็ลงเติม shading อีกนิดนึงก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มาลงแป้งกันค่ะวันนี้ก็ใช้ของ Covermark เหมือนเดิมนะคะนี่จะเป็นแป้งออกสีชมพูมันจะมีหลายสีมากมันจะมีหลายตัวของ Covermark ตอนนี้น่าจะมี ตอนนี้ของตัวเองจะมีอยู่3ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นเรืองแสงนะถ้าจะไม่ผิดแล้วอันนี้ก็จะออกอมเหลืองเหลืองแป้งเหลืองนี่จะออกอมชมพูนี้ใช้อมชมพูนะคะแป้งออกสีชมพู แต่ใช้ล็อกหน้าเนี่ยเหมือนกันนะแป้งเขาจะเนื้อละเอียดมาก แต่ก็แอบแพงนิดนึงแต่ก็สมราคาเขาอะ เนาะ ก็ใช้พับแป้งนะคะยังไม่ได้ซักเลยดำมากแล้ว ก็จะซักก็ไม่ได้ซักสักที พูดคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่แค่นี้แหละแป้งก็ไม่ต้องใช้เยอะค่ะเพราะว่า คือตัวรองพื้นมันก็มีแป้งอยู่แล้วคือตัวรองพื้นจริงๆอ่ะคือเราไม่ต้องลงแป้งก็ได้จริงลงพื้นหน้าเราก็เนียนแล้วแต่คือตัวรองพื้นมันยังมีความมันอยู่แล้วก็คือใช้แป้งตัวนี้เพื่อซับความมัน ให้พอความมันไม่มีความเนียนหน้าความเนียนเราก็จะมากความที่หน้าเราก็จะเนียนมากขึ้น เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็เราก็มาเขียนคิ้ว นี่คิ้วตกมากไงก็เลยกันคิ้วเพิ่มขึ้นให้มันขึ้นมาพอมันขึ้นมาเสร็จเนี่ย เห็นไหมคิ้วมันพลสิทธิ์เสียสีน้ำตาลแล้วมันไม่โอเค เพราะว่ามันจะมีคนคิ้วของเราคือคิ้วเราเป็นคนคิ้วดำ เราก็ลงพอเรามาเขียนสีน้ำตาลมันก็จะเป็นเหมือนสองสีอยู่ ฉะนั้นหางคิ้วคือเราก็จะควรเขียนคิ้วสีน้ำตาล ไอ้สีน้ำตาลเข้มหรือสี ไม่ควรเขียนสีดำนะสีดำมันจะทำให้เราดูแก่ไปเลยอาจจะเขียนสีน้ำตาลแล้วก็ทับด้วยสีน้ำตาลเข้มอีกทีหนึ่งก็ได้ นะคะ การเขียนคิ้วคือวาดโครงแต่เดี๋ยวนี้คือเขาจะไม่ได้คิดคิ้วโครงจะจัดขอบคมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบคิดแบบหวานแล้วก็แต่นี่ก็อยู่ที่คนชอบเนาะ ก็เขียนตามชอบ คิ้วซ้ายขวามันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว ตามธรรมชาติก็แค่เขียนให้มันใหญ่เท่ากันก็พอแล้วคือจะสูงต่ำมันก็อาจจะมีเหลื่อมล้ำบ้างแต่ก็ คือมันก็สวยอะสวยว่าคนไม่มีคิ้วอะคือเราเวลาเขียนคิ้วไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้เท่ากันซ้ายขวาหรอกเขียนให้เหมาะกับหน้าเองมากกว่า จะดูดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเรามานั่นไง เดี๋ยวใช้แปรงปัดเพิ่มนะคะ ให้จุ่มสีส้มก่อนนะคะสีส้มและสีน้ำตาลก็ได้แต่จริงใช้สีส้มดีกว่า สีส้มอ่อนแบบนี้ เราก็จะได้หัวคิ้วที่อ่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เขียนตา วันนี้ก็จะเอาสีอะไรดี สีชมพูหรอคะสีชมพูเนาะ เดี๋ยวจะไปห้างต่อสีชมพูเอาสีชมพูอ่อนตัวเนี้ย ทาตาเลยค่ะ เห็นไหมดินสอแท่งเดียวกันเขียนคิ้วซ้ายขวายังไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นเราก็ต้องไม่ต้องซีเรียสว่าคิ้วจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็เขียนก็แต่งเอาตามความสามารถ แล้วก็ เขียนฝั่งนี้ได้คมแต่เขียนฝั่งนี้ไม่ได้คม เดี๋ยวนะคะ แปรงหายอ่ะ เสร็จแล้วก็มา ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้แปรงตัวนี้ สีชมพูนะ ตัวนี้น้อยอ่ะ คัดเบ้านะครับตัวซีมาเงี้ยตัววาดมา แล้วก็เกลี่ยไปข้างหน้านะคะให้มัน smooth ให้มันหวานให้มันไอ้นั่นอะ ให้มัน เชื่อมกันนะคะถ้าภาษาช่างจะได้ให้เชื่อมกันนะคะ แล้วก็ลงสีชมพูเข้มนะสีชมพูเข้มตรงนี้เมื่อกี้เราลงสีนี้นะคะแล้วก็ลงสีนี้เข้มไปเลย หนึ่ง เมื่อกี้เราเอากลางตานี่1/3ของหางตานะ ไม่ใช่1/3ของตานะคะ1/3ของตานะคะ แล้วก็ฟุ้ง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 ให้มันฟุ้งฟุ้งออกให้มันมองทิศ บางๆนะ เสร็จแล้วเราก็มาลงสีดำ เอาสีน้ำตาลเข้มก็ได้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ปลายหางตานิดนึง ตัวสีเล็กๆ ตวัดเข้ามาข้างในนะคะ การแต่งหน้าไม่ได้มีอะไร แน่นอนมันไม่ได้ เจาะจงว่าอย่างเงี้ยบางคนก็ทาตาฝั่งละสีก็ยังทาได้คือมันน่ะมันเป็นศิลปะ บอกไว้เลยว่ามันเป็นศิลปะนะคะ อยากแต่งอะไรลงไปอยากได้สีอะไรลงไปทาไปเลยไม่ต้องเกรงใจคืออยู่ที่ความมั่นใจของเรา จริงค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละบางคนก็คือ นี่คัดเบ้านะคะให้ตาดูโต บางคนก็คือเนี่ยทาตาคนละสี แต่มันไม่ใช่ว่าติดสีสีใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทาแล้วก็สวยนะ มันก็สวยจริงๆเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายๆแล้วก็มาดัดขนตา เมื่อวานลืมแต่งหน้าไปลืมทาลืมเขียน ไอ้นั่น ลืมเขียนลืมปัดมัคคาร่ามัคคาร่าจะลืมปัดตลอดเลย เดี๋ยวจะไปหาขนตามาใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ ปัดมัสคาร่าก่อนนะคะ ถ้ากลัวลืมอ่ะเพราะว่านี่ก็คนลืมแต่งหน้าคือเราให้แต่งจากข้างบนลงข้างล่างหรือจะแต่งจากข้างล่างขึ้นบนก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ถนัด เนี่ยพอเราไม่มีขนคิ้วว่ามันเขียนคิ้วให้ติดแล้วมันก็ยาก และสีคิ้วมันก็จะจางเร็ว เราต้องไปเลือกที่สอบเขียนคิ้วดีๆที่มันติดทน ที่เหมาะกับเราอ่ะ ไม่เลอะจนได้นะคะเลอะจนได้แล้วก็ใช้ต้นบัตรเช็ดเอานะคะ จุ่มรองพื้นนิดหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้เช็ดออกง่าย อยากได้ยาวก็คือปัดแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ปัดแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ปัดใหม่ปัดทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ปัดใหม่นะคะ เขียนขอบตาล่างนิดนึงลืมเขียนขอบตาล่าง ฉะนั้นเราต้องเขียนขอบตาล่างก่อน เห็นไหมเกลี่ยเสร็จได้เลยก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เสร็จแล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ นะคะ ตาก็เริ่มฉ่ำๆแล้วแล้วก็ ใช้สีเมื่อกี้ปัดใต้ตานิดนึง อาจจะได้ดูไบรท์ จบ ตาก็จบแล้วเราก็มาปัดแก้มกันนะคะ ไปเดินโลตัสเราต้องฉ่ำ หน้าเราต้องฉ่ำ ต้องสวย แล้วเราก็มาเก็บตรงนี้นะคะ shading นิดนึง shading นิดนึงนะคะ เก็บละเอียดข้างบนปึ๊บ วิแก้มชมพูไปใช่ไหมแก้มชมพูไปมีวิธีแก้ก็คือใช้แป้งฝุ่นนะคะแป้งเค้กก็ได้ แป้งเค้กนะคะใช้แปรงเนี่ยปัดลงไปนะคะ เนี่ย จบค่ะ แก้มเราก็จะไม่แดงมากเลยก็จะออกชมพูเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวยแล้ว นะคะแล้วก็ เร็วก็ ตาก็สวยก็คือทาลิปสติกก็จบแล้ว ทาสีนี้นะคะวันนี้ ของ Oriental มั้งถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็ให้ฟรีมา แก้มแดงมาเอ้ยแก้มแดงมาปากแดงมาแก้มไม่แดงแต่ปากแดงมากตอนนี้นะคะก็วันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ